ลืมรหัสบัตร atm ธนาคารกสิกรไทยทำยังไงดี คลิปนี้นะคะรถก็มีอยู่ สาม กรณี ซึ่งก่อนจะไปชมก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel กันด้วยนะคะ กรณีแรกก็คือจำรหัสบัตรไม่ได้เลยลืมไปเลยนะคะ ก็คือไม่อาจจะไม่ได้ใช้มานานแล้วนะคะ ก็กรณีนี้นะคะทางธนาคารกสิกรเขาไม่สามารถที่จะ เช็ครหัสผ่านให้ได้นะคะ ดังนั้นเราจะต้องเปิดใช้งาน atm บัตรใหม่นะคะ โดยจะต้องนำเอกสารที่ใช้ในการสมัครก็คือ atm ใบเดิมนะคะ ที่เรา ลืมรหัสไปแล้ว บัญชีธนาคาร บัตรประชาชนของเรานะคะ ไปที่ธนาคารกสิกรไทยสาขาไหนก็ได้นะคะ ที่ใกล้บ้านที่สุด แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้เรา ทำบัตรใหม่นะคะ โดยราคาค่าธรรมเนียมก็ขึ้นอยู่กับบัตรแต่ละบัตรนะคะ atm ทั่วไปราคาตอนนี้อยู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ ปกติ สามร้อยห้าสิบ แต่ช่วงนี้เขาคิดแค่ สามร้อย บาทนะคะ ถ้าสมัครแรกเข้าเนาะ แล้วก็รายปีก็ สามร้อย บาทนะคะ ยังไงก็ลองไปติดต่อที่ธนาคารกสิกร กรณีที่สองก็คือ อ่าเรา พอจะจำเลขบัตรได้นะคะ แล้วเราก็กดผิดไปประมาณ สาม ครั้งเนาะ มันก็จะล็อกเลยนะคะ ระบบล็อกแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะไปที่ธนาคารกสิกรไทยนะคะ ให้เจ้าหน้าที่เขาปลดล็อกให้ แล้วก็เราก็พยายาม จำรหัสให้ได้แล้วก็ใส่ไปนะคะ สองสาม ครั้ง ถ้าใส่ได้นะก็ กลับมาใช้บัตรเดิมได้นะคะ ถ้าใช้ไม่ได้นะคะ ก็ ต้องเปิดทำบัตร atm ใหม่นะคะ กรณีที่สามก็คือ เราพอจะจำรหัสบัตรได้เช่นกัน แล้วก็เราก็ไม่อยากที่จะ ไปธนาคารนะคะ เราก็โทรไปที่ K Contact Center นะคะ ศูนย์ สอง แปด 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 ก็คือโทร ศูนย์ สอง แล้วก็กด เลข แปด แปด ตัวนะคะ แล้วก็รอให้เจ้าหน้าที่เขาพูดอะไรให้เสร็จ แล้วเขาจะให้เราเลือกกด หนึ่ง กด สอง กด สาม ซึ่งเราก็รอแล้วก็กด ศูนย์ นะคะ ติดต่อเจ้าหน้าที่ให้เขาปลดล็อกให้ หลังจากนั้นเราก็ไปที่ตู้ atm นะคะ ไป พยายามใส่รหัสเดิมนะคะ ถ้าใส่ได้เสร็จนะคะ ก็สามารถใช้รหัสเดิม หรือจะเปลี่ยนรหัส ผ่านใหม่ที่ตู้ atm นะคะ ก็ได้ ก็นี่ก็เป็น สาม กรณีนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะ เข้าใจแล้วก็ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ